การออกแบบสร้างโลกรอบตัวเรา เก้าอี้ที่คุณกำลังนั่งดูวิดีโอนี้ได้รับการคิดอย่างรอบคอบโดยนักออกแบบ เช่นเดียวกับโต๊ะที่สมาร์ทโฟนของคุณวางอยู่ในขณะนี้ การออกแบบบางชิ้นมีความเฉลียวฉลาดจนเราอดไม่ได้ที่จะหลงไหลไปกับมัน ตั้งแต่เรื่องง่ายไปจนถึงเรื่องซับซ้อน เรามาดูสิ่งเหล่านี้กันสักหน่อยดีกว่า คุณจัดชั้นวางหนังสือตามประเภท ลำดับตัวอักษร หรือสีของปกหนังสือหรือเปล่า ผมคิดว่าการเรียงลำดับตัวอักษรทำให้บ้านของคุณมีกลิ่นอายของห้องสมุด แม้ว่าคุณจะใช้ชั้นวางขนาดเล็กที่มีกิ่งก้านเหล่านี้ โดยปกติแล้ว ผู้แต่งจะใส่นามสกุลของตนไว้ที่สันหนังสือเท่านั้น เพื่อให้ผู้ใช้สามารถค้นหาหนังสือได้ง่ายขึ้น แต่ผู้ออกแบบหนังสือเล่มนี้ เรย์ แบรดเบอรี่ มีความคิดที่ชาญฉลาด เขาสังเกตเห็นว่าชื่อเรย์นั้นปรากฏอยู่นามสกุลแบรดเบอรี่ด้วย ดังนั้น เขาจึงเขียนตัวอักษร R A และ Y ด้วยสีที่ต่างออกไปบนสันหนังสือ ด้วยวิธีนี้จะมีการเน้นทั้งชื่อและนามสกุลของผู้แต่ง คุณคิดว่าไง ผ่านไหม และเมื่อพูดถึงหนังสือ ผลงานของจอร์จ ออร์เวลเล่มนี้ขายได้มากกว่า สี่ ล้านเล่ม เรื่องราวที่โด่งดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บอกเล่าเรื่องราวของการเฝ้าระวังและความน่าขนลุกของการถูกจับตามองตลอดเวลาโดยสิ่งที่เรียกว่าพี่ใหญ่ ผมจะบอกว่าปกนี้ค่อนข้างตอกย้ำเนื้อหาของหนังสือด้วยวิธีอันชาญฉลาด และยังอ้างอิงวรรณกรรมเป็นสื่อด้วยการใช้เครื่องหมายอัฒภาค สุดยอดเลยนักออกแบบคนนี้ หากคุณไม่เคยอาศัยอยู่ใต้ก้อนหิน คุณคงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของแวนโก้มาแล้วครั้งหรือสองครั้ง ไม่จำเป็นจะต้องเล่าใหม่ที่นี่ แต่เห็นได้ชัดว่านักออกแบบที่จะแสดงที่ร้าน gift shop ของนิทรรศการแวนโก้สไตล์ immersive คนนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของศิลปิน ผมหมายถึงดูที่แก้วชุดนี้สิ คุณจะให้สิ่งนี้กับคนที่คุณรักไหม เพื่อให้คนนึงเป็นหูและอีกคนนึงเป็นผ้าพันแผล ผมไม่ค่อยแน่ใจหรอกนะถ้าคุณถามผม แต่ผมว่าผมชอบแก้วแวนโก้ธรรมดาที่มีหน้าเขามากกว่า นาฬิกาทำให้คุณนึกถึงอะไร บางทีความคิดของคุณอาจจะมุ่งตรงไปที่นาฬิกากุ๊กกูของคุณยายเหมือนผม ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าบรูซลีจะเป็นไอเดียที่ดีสำหรับนาฬิกา นักออกแบบคนนี้คิดว่าขาบวกกับบรูซลีบวกกับความยืดหยุ่นเท่ากับการทำงานของเครื่องจักร หล่อเล่นนะ ผมหมายความว่ามันใช้งานได้กับการประทับเวลาบางอย่าง แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่ทั้งหมดอย่างแน่นอน การออกแบบยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความตระหนักได้ด้วย มีตัวอย่างของแคมเปญการตลาดที่ยอดเยี่ยมมากมาย แต่ผมจะบอกว่าแคมเปญนี้ค่อนข้างแยบยล ลองดูก่อนที่ผมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณ คุณเดาได้ไหมว่ามันสร้างความตระหนักรู้เรื่องอะไร พยางค์แรกที่ซ้ำกันช่วยบอกใบ้คุณหรือเปล่า นี่คือโฆษณาการต่อสู้กับการเลือกปฏิบัติต่อผู้ที่ติดอ่าง มันถูกสร้างขึ้นโดย Dust Starter Foundation ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ๋งนะว่าไหม ในคิวสำหรับรางวัลบิลบอร์ดที่ดีที่สุดคือโฆษณา Dracula ของ บี บี ซี ชิ้นนี้ อย่างที่คุณรู้ว่าเขาว่ากันว่าแวมไพร์ไม่ชอบปรากฏตัวในเวลากลางวันแสกๆ นักออกแบบเหล่านี้จึงใช้แสงธรรมชาติเข้าช่วย เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ดวงจันทร์ทอแสงบนท้องฟ้า เราจะเริ่มเห็นเงาก่อตัวขึ้น และคุณเดาได้ว่ามันเป็นใบหน้าของดราคูล่าปรากฏขึ้น ผมหมายถึง ว้าว การซื้อเครื่องเขียนช่วยดึงความเป็นเด็กในตัวเราทุกคนออกมา ปากกา ดินสอ ยางลบ เรารักมัน แต่แนวคิดของนักออกแบบคนนี้จะเปลี่ยนยางลบธรรมดาให้เป็นภูเขาไฟฟูจิล่ะ ส่วนที่ดีที่สุดคือการตอบโต้ หากคุณใช้แค่ด้านข้าง ยางลบของคุณจะกลายเป็นภูเขาที่สวยงามในเวลาไม่นาน ผมรู้ว่าคุณต้องเป็นคนฉลาดในการเล่นหมากรุก แต่ชุดหมากรุกรุ่นนี้ทำให้ดูยากยิ่งขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม นักออกแบบโจเซฟฮาวิกได้สร้างชุดหมากรุกบาวเฮาส์ขึ้นมา ชุดหมากรุกนี้ไม่มีม้าที่ดูเหมือนม้า และไม่มีควีนที่สวมมงกุฎ ชิ้นส่วนไม้ได้รับการออกแบบมาเพื่อแสดงทิศทางที่สามารถเคลื่อนที่ได้ในระหว่างเกม แม้ว่าจะไม่แม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เบี้ยสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เท่านั้นและมันถูกนำเสนอในรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า นั่นหมายถึงอะไรกัน เรากำลังเข้าสู่ยุคของสิ่งที่ชาญฉลาด สมาร์ททีวี รถยนต์อัจฉริยะ และตู้เย็น แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นนามบัตรอัจฉริยะ หากคุณเป็นทนายความด้านการหย่าร้าง ให้ทำตามแนวคิดของผู้ชายคนนี้ ประดิษฐ์นามบัตรของคุณล่วงหน้าในลักษณะที่คุณสามารถแบ่งครึ่งได้ ครึ่งหนึ่งสำหรับคู่สมรสคนหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งสำหรับอีกคนหนึ่ง และทั้งสองส่วนยังมีหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ เพียงเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้รับหนึ่งในนั้นเป็นลูกค้าของคุณ ในแกลเลอรี่บางแห่ง มีร้านสเก็ตที่อยู่ติดกับร้านสเต็ก ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนคิดวิธีแก้ปัญหานี้ แต่มันใช้ได้ผลไหม มันเป็นสเก็ตบอร์ดที่มีเนื้อแน่น แน่นอนว่ามันแปลก แต่ก็ชื่นชมใครก็ตามที่กล้าแม้แต่จะคิดเรื่องนี้ โอเค มาช่วยผมตรงนี้ที มีสิ่งที่เรียกว่าการออกแบบที่ไม่ดีหรือเปล่า และคุณจะบอกว่าป้ายตรงถนนนี้มีคุณสมบัติตรงตามตัวอย่างหรือไม่ ดูเหมือนผู้ใช้จะคิดว่ามันมีมลพิษมากเกินไป คนอื่นไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ามันสนับสนุนอะไร มันเป็นสัญญาณของจักรยานมืออาชีพ ผมต้องบอกว่าผมชอบความคิดของบุคคลนี้ แต่ในทางปฏิบัติ ผมว่ามันไม่ได้ผล Impressionist เป็นช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ศิลปะที่จิตรกรใช้พู่กันอ่อนๆเพื่อพัฒนาวัตถุ เมื่อมองจากระยะไกล คุณอาจจะคิดว่ามันดูเป็นพิกเซลเล็กน้อย แต่แบรนด์แว่นตานี้ได้นำแนวคิดนี้ไปสู่อีกระดับหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าถ้าคุณใช้แว่นตา คุณจะเห็นภาพวาดผ่านเลนส์ชัดแจ๋ว ฉลาดสุดๆเลยว่าไหม และถ้าพูดถึงศิลปะ ผมว่านักออกแบบโปสเตอร์นี้อาจใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการสร้างโปสเตอร์นี้ Everything Everywhere and All เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำให้สมองของคุณทำงานหนักเพื่อติดตามเนื้อเรื่อง ตัวละคร และสีทั้งหมด ผมจะบอกว่านักออกแบบคนนี้สามารถนำสาระสำคัญของภาพยนตร์มาสู่ชีวิตได้ คุณล่ะคิดว่าไง โอเค ผมมีเพียงไม่กี่สิ่งที่น่าเบื่อกว่าท่อระบายน้ำ แน่นอนว่าต้องเป็นสุนทรียศาสตร์ การออกแบบมักจะเรียบง่ายและซ้ำซากจำเจ ยกเว้นว่าในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า สถาปนิกอาจจะคลั่งไคล้มังกรมากไปหน่อย ดังนั้นพวกเขาจึงสร้างอาคารจำนวนมากที่มีท่อระบายน้ำแบบนี้ คุณจะเห็นสิ่งนี้มากมายหากคุณไปเที่ยวฝรั่งเศส และผมต้องบอกว่ามันยอดเยี่ยมมาก แฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์ พวกคุณรู้สึกยังไงกับโคมไฟกลางคืนรูปตราประจำฮอกวอตส์ที่มาพร้อมกับรีโมทไม้กายสิทธิ์ควบคุมได้จากระยะไกล ผมคิดว่าส่วนที่ผมชอบคือไม้กายสิทธิ์นะ ผมอยากได้อะไรแบบนั้นสักอันอยู่เสมอ คนที่คิดไอเดียอันชาญฉลาดนี้ได้จะต้องเป็นคนที่สุดยอดมากแน่ๆ ที่เก็บมีดที่ดูเหมือนฉลามขาวพร้อมจะโจมตีเหยื่อ ใช่แล้ว สิ่งนี้มีอยู่จริง และมันก็ค่อนข้างฉลาด ผมหมายถึงมีดที่ประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อให้ดูเหมือนกรามเปิดของฉลาม แถมดีไซน์ยังน่ารักอีกด้วย หากคุณเคยรัก Red Hot Chili Pepper มาก่อน ตอนนี้คุณจะหลงรักพวกมันมากยิ่งขึ้น โลโก้ของพวกเขาเป็นรูปดาวสีแดงอันโด่งดัง อย่างที่คุณทราบ และเห็นได้ชัดว่าสำหรับคอนเสิร์ตของพวกเขาในเมืองเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย ตั๋วดังกล่าวรวมค่าเดินทางไปและกลับจากสถานีที่จัดคอนเสิร์ตแล้ว ดังนั้นผู้ออกแบบจึงใช้สัญลักษณ์ดาวแดงเป็นถนนเพื่อโฆษณาข้อมูลชิ้นนี้ เป็นหนึ่งในกรณีที่ศิลปะและดนตรีมาบรรจบกันในชีวิตจริงได้อย่างลงตัวและได้ผล หนึ่งในกฎพื้นฐานของการตลาดคือ คุณต้องรู้จักสาธารณะของคุณ ผมเดาว่าโฆษณาฟูกนี่คงใช้ไม่ได้ทุกที่ในโลก แต่เพื่อนมันเข้ากันได้ดีกับโคโลราโดจริงๆ ในกรณีที่คุณไม่เข้าใจ หิมะสดใหม่มักจะถูกเรียกว่า powder snow และคุณต้องนอนหลับฝันดีเพื่อสนุกไปกับมัน ในกาแล็กซี่อันไกลโพ้นล้อเล่น ในกาแล็กซี่ของเราเอง Volkswagen ได้ประดิษฐ์รถยนต์ที่เป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดรุ่นหนึ่งตลอดกาล นั่นคือ Beetle และใครจะรู้ว่าเวอร์ชันนี้ดูเหมือนดาร์ธเวเดอร์ทุกประการ ลูกผู้น่าสงสาร เขาคงต้องเห็นหน้าพ่อของเขาไปซะทุกที่เลย คุณรู้จักการออกแบบอัจฉริยะอื่นๆที่เราไม่ได้แสดงที่นี่หรือเปล่า เล่าให้เราฟังหน่อยสิ